กราบสวัสดี พี่น้อง FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ทุกท่าน ทุกท่านนะครับ มันก็มีกระแสอิหยังหลายๆ อย่าง ที่เกี่ยวกับตัวผมนะครับ ก็น้อมรับ น้อมรับทุกความเห็น แล้วก็ในเมื่อมีคนหวังดีกับผมเนาะ ผมก็อยากเว้าแหน่ในเรื่องของผม ถามว่ามาหาแสงกับอุ๋งอิ๋งใช่ไหม ซุมื้อก็ต้องตอบตรงๆ ว่าในเมื่อผมเฮ็ดช่องยูทูบนะ มันก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับ ใช่ มาหาแสงครับ เนาะ มาหาแสง แล้วก็เรื่องคำเว้าคำจา ผมบ่ได้แอ๊บ ผมเป็นคนที่ไม่แอ๊บ บ่ได้ไปสร้างเรื่อง เพราะหนึ่ง ผมเป็นผู้ชาย ผมก็คุยกับผู้ชาย คนไหนที่สนิทเราก็คุยกัน ปกติคุยกันจั่งใด เฮาก็คุยกันจั่งซั้นนะ บ่แม่นว่าสิเห็นกล้องมาแล้วแอ๊บเสียง ตอแหล สร้างภาพ บ่ ผมเป็นคนแบบนี้ครับ นะ กลับมาหาก็ถือว่าเป็นน้องเป็นนุ่งกันนะครับ ถ้าไม่คิดอะไรมาก มันก็ประมาณนี้นะครับ เว้ากันจั่งซี้อยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ก่อนจนฮอดปัจจุบันนะครับ ก็ถือว่าฮักแพงกัน จั่งกับสกาวเดือน จั่งเบียร์ จั่งอิหยังซี้ เฮาอยู่กันแบบพี่แบบน้องเนาะ ก็กับผู้หญิงเราก็ไม่ได้หยาบคายอยู่แล้ว แต่กับผู้ชายก็เป็นเรื่องธรรมดา เอิ้นเฮ้ย เฮ้ย อย่างธรรมดานะครับ อันนี้ก็คันคนโลกสวยเนาะ โลกสวยหรือบ่สบายใจก็ต้องขออภัยนะครับ ที่ทำให้ท่านไม่สบายใจเนาะ แต่ผมก็เป็นผู้ชายแท้ๆ ผู้ชายทั้งดุนจั่งซี้แหละนะครับ ผมก็คิดยังไงผมก็พูดอย่างนั้นนะครับ ตรงมาตรงไป ตรงไปตรงมานะครับ ก็ด้วยความฮักความแพงแหละ ผมจะบอกว่าดูที่การกระทำ คำเว้าเนี่ยมันบ่เท่าใดเนาะ แล้วก็ขอร้องพวกที่กำลังสร้างประเด็น ไม่ว่าจะสร้างประเด็นด้วยความเกลียดชังเป็นส่วนตัว สร้างประเด็นเพื่อเอาใจใครสักคนนะครับ เฮาก็พอฮู้นะครับ แล้วก็ผู้ใดที่เป็นตัวสร้างประเด็น ตัวชักใยอยู่ทางหลังก็เซาซะนะครับ ในการที่ผมพูดออกมา ถ้าท่านไม่ได้ทำก็ไม่ต้องไปเดือดร้อน เข้าใจบ่ คันเดือดร้อนก็แสดงว่าเจ้าของเป็นคนเฮ็ด คันเดือดร้อนแล้วว่าเจ้าของเป็นคนเฮ็ด ก็เลิกเฮ็ดในสิ่งที่มันบ่ถูกต้องซะ มาทำในสิ่งที่มันถูกมันต้อง ที่ถูกที่ควรเนาะ มาสนับสนุน มาเบิ่ง มาแยงกันแบบความฮักความแพง สร้างบรรยากาศให้มันแบบมีความม่วนความซื่นเนี่ย เข้าใจบ่ครับ บ่แม่นที่มาแบบสร้างประเด็นเพื่อให้มีเรื่องได้เว้าได้เล่า แบ่งฝักแบ่งฝ่ายเนาะ เขาเอิ้นว่าเรื่องส่วนตัวห่าลางเทื่อก็ต้องแยกออก อย่าเอาเรื่องส่วนตัวมารวมกับเรื่องส่วนรวม อย่ามาสร้างปัญหาให้กับคนส่วนมากนะครับ โดยเฉพาะผู้เสพยูทูบโดยส่วนมาก บ่มีผู้ใดแปลงอวตารอิหยังมาหลายปานนั้นดอกนะครับ ก็โดยทั่วไปก็คือส่วนมากก็จะมีแอคเคาท์เดียวกันนั่นแหละ เปิดมาก็คือบ่ได้สร้างรายได้ บ่ได้สร้างคลิป บ่ได้สร้างหยัง ก็คือเปิดมาเพื่อได้ดู เพื่อได้แสดงความคิดเห็น คันบ่สมัครเขาก็บ่ให้แสดงความคิดเห็น ก็เป็นความสุขนะครับ การไลฟ์สดหรือการดูคลิปเป็นการแบบพอได้ออกความคิดเห็น พอได้แสดงออกว่ามีความชื่นชมหรือบ่ชื่นชมจั่งใด ส่วนมากก็อยากให้เป็นในทางสร้างสรรค์เนาะ มองให้มันเป็นความสุข อย่าเอาทุกอย่างมาเป็นประเด็นทั้งเบิดนะเนาะ หวังว่าพี่น้องคงสิเข้าใจเด้ โดยส่วนมากจะเข้าใจนั่นแหละนะ ส่วนพวกที่แซะไม่แซะ มันอยู่ด้วยกันมานานจนเรารู้หมดนั่นแหละว่าผู้ใดเป็นผู้ใด ผู้ใดฮัก ผู้ใดซัง ผู้ใดอิจฉานะครับ ถามว่าซังเขาบ่นั่นหรอก เขาเกิดจากความอิจฉาหลายกว่าเนาะ ส่วนคนที่ไม่อิจฉาเขาก็ได้ดี พี่น้องก็ให้การสนับสนุน พี่น้องก็ตุ้มก็โฮม พี่น้องก็ฮัก ส่วนคนที่อิจฉาแล้วแสดงออก มันก็อยู่จั่งซั้นล่ะเนาะ ก็บ่มีความสุข ชีวิตก็บ่ได้เจริญขึ้นนะครับ คลิปนี้ก็สิเป็นแบบอึมครึมอึมครึมหน่อยนะ ถึงบอกว่าวัตถุประสงค์ที่ผมเปิดยูทูบ ผมก็บอกให้ฟังหลายรอบแล้วนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้แตกต่างจากท่านๆ หลายๆ ท่านหรอกนะฮะ ส่วนมากก็ขับรถแม่นบ่ พอขับรถแล้วเฮาก็สิไปจอดพิมพ์หมอ อยากเบิ่งจั่งซี้ ผู้นั้นผู้นี้ไลฟ์สด เฮาก็อยากแซว อยากสวัสดี อยากออกความคิด สิจอดรถอยู่นั่นสิได้ไปไสหรือ แม่นบ่ มันก็ต้องพอมีช่องเจ้าของ พี่น้องก็มาเว้ามาจาแลกเปลี่ยนกัน แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ความสนุกสนาน ข่าวสาร มุมมองที่แตกต่างบ้าง แม่นบ่ เพราะคนทุกคนเนี่ย ร้อยพ่อพันแม่จะให้คิดเหมือนกันมันยาก แต่เฮาคิดบ่คือกัน แต่ทำยังไงมันถึงจะอยู่ในกรอบเดียวกันได้ เนาะ ร้อยพ่อพันแม่หมื่นวิธีเลี้ยงล้านความคิด สิบังคับความคิดผู้ใดผู้หนึ่งให้มาคิดตามผู้ใดผู้หนึ่งที่เป็นผู้ชี้นำก็บ่ได้นะ นั่นแหละ ใครทำอะไรมันก็อยู่ในใจของทุกคนน่ะ ทุกคนรู้หมด หลอกคนอื่นได้ แต่หลอกตัวเองไม่ได้หรอก นะ ก็อยากฝากนะครับ ให้พี่น้องนะ ให้มีความสุขนะครับ ตัวผมมันก็แค่ FC ธรรมดานะครับ บ่ได้มีผลอิหยังนะครับ ว่างก็ไป ไม่ว่างก็ไม่ไปนะครับ ไม่มีใครมาบังคับ ไม่มีใครมาว่าจ้าง บ่ได้เป็นพวกของความถูกต้อง เป็นพวกของคนที่มีความฮักแบบ ฮักแบบข่อยมักนี่แหละ ข่อยมักแบบข่อยมักอาจสิบ่ถูกใจหลายๆ คน อันนั้นก็ซอยยาก ซอยลำบากนะครับ ก็เบิ่งเอานะ อันใดมักก็เบิ่ง อันใดบ่มักก็บ่ต้องเบิ่ง มันก็แค่นั้นเนาะ ชีวิต จะไปอะไรเยอะ อย่าไปมากมาย ใช้ชีวิตให้มีความสุขไปแต่ละมื้อนี่เนาะ อยากไปไสก็ไป อยากกินหยังก็กิน อยากเบิ่งหยังก็เบิ่ง สร้างความสุขให้ตัวเอง พอตัวเองมีความสุขแล้ว มันก็สิส่งพลังความสุขให้คนอื่นได้แบบสบายเนาะ บ่ได้เป็นทุกข์ คันผู้ใดเสพแต่ความทุกข์ มันก็มีแต่ความทุกข์ มันก็มีแต่พลังลบๆ คนก็บ่อยากเข้าใกล้เด้ แม่นบ่ ส่วนหลายๆ เรื่อง เดี๋ยวอีกต่อไปก็จะทำคลิปอีกเป็นเรื่องหนึ่ง อันนี้เป็นเรื่องของข่อยก่อนเนาะ รอติดตาม EP ต่อไปเด้อ สวัสดีครับ